สวัสดีค่ะ คุณกิติค่ะ ตอนนี้ดิฉัน คุณย่าสายเปรี้ยวมารายงานข่าวที่สกอตแลนด์นะคะ ตอนนี้อากาศ เย็นสบายดีค่ะ ผู้คนเงียบค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะ ก็เลยออกมารายงานข่าวให้คุณกิติทราบกันนะคะ ออกมาเดินเล่นด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันแรงงานนะคะ คุณกิติค่ะ วันแรงงาน วันหยุด วันแรงงานวันหยุดแห่งชาตินะคะ คุณกิติขา ก็เลยมารายงานข่าวให้ทราบวันนี้นะคะ ดูค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ เดินเล่นค่ะ <laughs> เว้าเองหัวเราะเอง <laughs> เดินเล่นค่ะ ไม่มีอะไรทำค่ะ <laughs> ออกมาเดินเล่นนะคะ เงียบกริบเลยค่ะ ไม่มีผู้คนเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันเดินอยู่คนเดียวนะคะ คุณกิติค่ะ <laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา รีบมาช่วยฉันด้วยนะคะนะคะ คุณกิติค่ะ <laughs> ฉัน ฉันตอนนี้ฉันก็รออาหารกักตุนอยู่นะคะ <laughs> เมื่อไหร่อาหารกักตุนของฉันจะจะเฝ้ามาคะ ฉัน ฉันรอหิวจนท้องกิ่วแล้วค่ะ เฝ้ามาเร็วๆหน่อยนะคะ อาหารที่กักตุนของดิฉันนะคะ เออ นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ คุณกิติขา คุณย่าสายเปรี้ยวรายงานข่าวที่สกอตแลนด์ค่ะ ไม่มีผู้คนเดินเลยนะคะ เงียบกริบเลยค่ะ มิดซีรีเลยค่ะ มีแต่ดิฉันคนเดียวค่ะ ตอนนี้ที่มาเดินเล่นที่สนามเดินค่ะ สนามเดินเล่นเป็น park walking park เนาะ นั่นแหละค่ะ ภาษาสกอตแลนด์เขาจะพูดกัน walking park walk walking walking park นั่นแหละค่ะ ดิฉันก็มาเดินค่ะ นี่คือทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกไม้ มันเหี่ยวแล้วพี่น้อง เหี่ยวแล้วค่ะ ตอนนี้มา มาตอนนี้มันเหี่ยวแล้วค่ะ โอ้ มันเลยบ่งามเลย มันเหี่ยวแล้ว พี่น้อง ดอกไม้มันเหี่ยวแล้ว มันเหี่ยว ทุ่งดอกไม้มันเหี่ยว มันบ่งามแล้ว อันนี้ต้นหญ้า ต้นหญ้า ต้นหญ้า เขาก็มาตัดหญ้ากันนะคะ ตัดหญ้าเกลี้ยงเลยค่ะ ตัดหญ้าเกลี้ยงเลย <laughs> ไฮยา โอ้ หมามาเล่นด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้หมาน้อยค่ะ หมาน้อย ฮัลโหล ก็ <laughs> แดดดีค่ะ แดดดีมาก แดดดีจนข่อยเริ่มสิฮ้อนแล้วค่ะ แดดดีหลายข่อยเริ่มสิฮ้อนแล้ว ค่อยย่าง ค่อยมาย่างค่ะ ค่อยมาย่างทางนี้ดีกว่า ย่าง ย่างใกล้แม่น้ำ มาย่างใกล้แม่น้ำค่ะ ไม่ทราบว่าคุณกิติได้ยินดิฉันพูดไหมคะ ได้ยินเสียงดิฉันพูดไหมคะ คุณกิติขา ตอนนี้ฉันอยู่ที่สกอตแลนด์ค่ะ รายงานข่าวที่สกอตแลนด์ค่ะ คุณกิติขา ก็ย่าง <laughs> ฮ้อน ฮ้อนแดดมากเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านที่ดิฉันมาอาศัยอยู่นะคะ คุณกิติขา หมู่บ้านเขาก็จะเป็นเพื่อนบ้านและเป็นมิตรที่ดีนะคะ คุณกิติคะ นี่ค่ะ แม่น้ำ แม่น้ำก็จะกว้างสุดไปพูนแนมบ่เห็นเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องค่ะ เออ ตอนนี้เฮาก็ย่างมาได้ห้านาทีแล้ว ไม่มีอะไรทำนะคะ คุณกิติคะ คอยเศร้าเมื่อยก่อน คอย คอยเมื่อย คอยหอบแหกแหกอยู่ค่ะ <sighs> หอบ หอบแหกแหกเลยค่ะ นี่ เห็นบ่คะ แม่น้ำค่ะ อันคอยกะเสียวมือจังโกกจังสี่เด้อค่ะ คอยฮ้อนแดดเด้อค่ะ เด้อ คอยกะสิโซ่พวกเจ้าเบิ่งเด้อจ้ะ เออ นี่มันกะสิเป็นจังสี่เด้อค่ะ แล้วคอยกะสิย่างมาทางผีต่อเด้อค่ะ เด้อ ออกมาย่างพี่น้อง โอ้ย มาอยู่ในโฮมกะส่ง ส่งงามส่งไข่แน่ผุนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มันก็จะเป็นจังซี่นะคะ แล้วค่อยก็จะย่างไปเรื่อยๆนะคะ ย่างไปแบบ ให้มี ให้มีเหงื่อ ให้มีเหงื่อสักหน่อยนะคะ ตอนนี้เหงื่อค่อยยังไม่ออกเลยค่ะ ค่อยรอ ค่อยเดินให้เหงื่อค่อยออกนะคะ ค่อยก็จะเดินของค่อยอยู่นี่แหละค่ะ เดินเดินค่ะ เงียบเลยค่ะ ไม่มีผู้คนเลยนะคะ เงียบกริบมิดซีรีเลยค่ะ ค่อยก็จะย่างขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ ค่อยก็จะย่าง ตอนนี้ก็มีรถอยู่สองคันนะคะ รถเพิ่นมาจอดอยู่นี่นะคะ อย่าง ค่อยก็จะย่าง ย่างไปเรื่อยๆนะคะ ย่างจนค่อย มีเหงื่อนะคะ ค่อยให้ค่อยมีเหงื่อก่อนนะคะ ค่อยก็จะย่างของค่อยอย่างนี้นะคะ ค่อยจะย่างหาต้นผักขม เอ้ย ต้นผักเสี้ยน ค่อยว่ามันต้องมีต้นผักเสี้ยนแน่เลยค่ะ ค่อยมาหาดู ค่อยมาย่างเอาลวดลาว เบิ่งก่อนว่ามีต้นผักเสี้ยนบ่ <laughs> ค่อยมาย่างดูลาดลาวว่ามีต้นผักเสี้ยนบ่ ถ้ามีต้นผักเสี้ยน ค่อยก็จะเอาไปคั่นส้มเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไม้สวยๆพี่น้องเบิ่ง นะ ดอกไม้สวยมาก เมืองสกอตแลนด์ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ พี่น้องขา ดอกสวยมากเลยค่ะ งามบ่พี่น้อง งามบ่จ้า เห็นไหมคะ สวยมาก สวยสวยสวยค่ะ สวย นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณกิติขา โอ้ข่อยเศร้า เอิ้นคุณกิติแล้วล่ะ เราบ่ฟังข่อย ค่อยก็ออกมาเดิน เอา เหงื่อ แต่มันก็ไม่ได้เหงื่อ แต่มันได้แต่หอบแหกๆนะคะ
Hello.
Hi.
How you doing?
Oh, not too bad.
Keeping safe now with this virus.
<laughs> Okay, you too.
Oh, I will. You keep it up now.
Yeah. Okay, not be long. I just come from the walk and I go home.
Ah, well, that's the best way to do it, love.
Okay, see you. See you. <laughs> อันนี้ก็จะเป็น สนามหญ้านะคะ นี่ ป้าดเหลืองอำลามเลย นี่ค่ะ สนามเด็กเล่นค่ะ พาร์คสนามเด็กเล่นเหลืองอลามเลยค่ะ ป้าดดอกนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสนาม สนามหญ้า ดอกหญ้าเด้อจ้ะบ่แม่นดอกไม้มันเป็นดอกหญ้า สวยค่ะ นี่คือเป็น park เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ค่อยจะพาย่างมาทางนี้ดอกไม้สวยค่ะ ค่อยเห็นต้น ค่อยเห็นต้นดอกไม้สวยพี่น้อง ค่อยสิพาเจ้ามาเบิง ค่อยสิพาเจ้ามาเบิง ค่อยเห็นต้นไม้สี สีชมพู ค่อยได้ยิน ค่อยได้ยินแต่เสียงแมงอันวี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  <laughs> ข่อยเลยย่างหนีจากมันพี่น้อง <laughs> ข่อยย่านมันตอมข่อย โอ้ยพุ่นน่ะ มันขึ้นน้ำอัน อันหญ้านี่แม่พี่น้องเบิ่ง นี่แม่สวนจังสิแม่งามงามพี่น้องเบิ่ง น่ะ งามงาม เนี่ยมันสิขึ้นเนี่ย เห็นบ่พี่น้องดอก ต้นหญ้าดอกไม้หญ้าเด้นี่พี่น้อง นี่ หญ้าเด้นี่พี่น้อง มันบ่แม่นดอกไม้เด้นี่พี่น้องมันหญ้าเด้นี่เห็นบ่นี่ เหลืองเหลืองเหลืองงามคือหยังนี่ อันนี้ก็หญ้าเด้นี่พี่น้อง นี่ ดอกไม้ดอกหญ้า งามงามมามาเบิ่งตรงนี้พี่น้อง มาดูตรงจุดที่เรา จะให้ดูนะคะ คือตรงนี้ค่ะ นี่ต้นนี้ค่ะพี่น้อง บุยงามบอ งามบอพี่น้อง บุย งามบอพี่น้องพุ่นน่ะ มันสิเป็น มันสิยาวไปทางพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นมันสิยาวไปทาง มันสิยาวไปทางพุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะงามบอ ข่อยต้องถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนพี่น้อง